สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่า ในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะข่าวแรกไปดูกันที่การจัดโครงการการจัดการความรู้นะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานค่ะ โดยดร.ณพวรพล รัชสิริวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการต้นแบบนะคะการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 นะคะซึ่งก็จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะจัดขึ้นที่ห้องประชุมกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมราชมงคลพระนครที่ศูนย์เทเวศนี้เองนะคะซึ่งในการจัดงานนี้ค่ะก็จะมีการบรรยายเชิงปฏิบัตินะคะในหัวข้อเรื่องการสกัดองค์ความรู้ในการปฏิบัติงานโดยอาจารย์สุรีพันธ์เสนานุชค่ะวิทยากรอิสระด้านการจัดการความรู้นะคะการจัดตั้งโครงการครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ส่งเสริมการสร้างทักษะด้านของการจัดการความรู้ให้เกิดการสกัดองค์ความรู้สร้างองค์ความรู้เป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์แก่คณาจารย์แล้วก็บุคลากรนะคะในการที่จะสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการปฏิบัติงานของหน่วยงานนะคะสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ต่อไปค่ะมาต่อกันที่ทางคณะบริหารธุรกิจนะคะที่ได้ไปโชว์ศักยภาพเทคโนโลยีหุ่นยนต์อาจารย์โรบอทนะคะที่ใจกลางกรุงเทพเลยทีเดียวค่ะ โดยดร.ขวัญฤทัยบุญยเสนานะคะอาจารย์สาขาวิชาการเงินคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะในนามของผู้อำนวยการชุดโครงการวิจัยการพัฒนาศักยภาพด้านของการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาราชมงคลพระนครค่ะผ่านการเรียนการสอนนะคะแบบบูรณาการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและการฝึกปฏิบัติจริงค่ะพร้อมด้วยคณะวิจัยนะคะร่วมกันจัดแสดงชิ้นงานหุ่นยนต์อาจารย์โรบอทนะคะในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2566 นิทรรศการโซนการจัดแสดงผลงานด้านของนวัตกรรมนั่นเองโดยมีดร.ดนุช จันเทิดทิศนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานแล้วก็เยี่ยมชมบูธจัดแสดงในครั้งนี้ด้วย ซึ่งการจัดนิทรรศการนี้นะคะก็เป็นการจัดขึ้นเพื่อให้ได้เห็นถึงความหลากหลายของนวัตกรรมรุ่นใหม่ๆนะคะที่มีความผสมผสานกันค่ะระหว่างวิทยาศาสตร์ศิลปะแล้วก็เทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเราแล้วก็ยังจะเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดการศึกษาด้วยซึ่งอาจารย์โรบอทนี้นะคะก็เป็นรางวัลสิ่งประดิษฐ์เหรียญทองเจนีวา 2022 อีกด้วยแหละค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจอีกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางคณะบริหารธุรกิจค่ะได้มีการร่วมพิธีลงนามข้อตกลงทางวิชาการกับวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวันหรือว่า BDI ค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะได้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะคะระหว่างคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนาวลีไม้สักคณะบริหารธุรกิจคณบดีนะคะกับอีกฝ่ายนะคะวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวันหรือว่า BDI โดยดร.บรินดาจางขจรศักดิ์นะคะผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวันซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดการศึกษาค่ะโดยให้สิทธิ์เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะคะแก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับปวส.นะคะสายบริหารธุรกิจเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรีค่ะที่คณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครศูนย์พาณิชยการพระนครนั่นเองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือดีๆนะคะที่เราก็ได้มีความร่วมมือกับอีกหลายหน่วยงานนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาทั้งในด้านของนักศึกษาบุคลากรแล้วก็ด้านของหลักสูตรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ทางด้านของสโมสรนักศึกษานะคะแล้วก็กิจการนักศึกษาค่ะที่ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพนะคะในศตวรรษที่ 11 ประจำปี 2566 ค่ะ โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพในศตวรรษที่ 11 ค่ะประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีดร.จิรศักดิ์ธารจักรค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครท่านได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมนะคะพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทร์บุญยโรจน์ค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาแล้วก็มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณพลอยวันคุ้มภัยนะคะเป็นวิทยากรในการบรรยายในหัวข้อความสำคัญของทักษะและอาชีพในศตวรรษที่ 11 ค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทร์บุญยโรจน์นะคะท่านเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การมีส่วนร่วมทำงานเป็นทีมผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นกันที่ชั้น 6 นะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่ศูนย์พระนครเหนือค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวของวันนี้นะคะมาดูกันที่ทางด้านของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งอรุณพรเจริญนะคะได้มีการนำทีมนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันในโครงการ Teching Academy Award 2023 ครั้งที่ 10 นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการเครือข่ายความร่วมมือของมหาวิทยาลัยนะคะที่มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรของครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะ10 สถาบันการศึกษาด้วยกันซึ่งก็ประกอบไปด้วย 7 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะแล้วก็อีก 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้านั่นเองโดยทางคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของราชมงคลพระนครนะคะจากการที่ได้นำนักศึกษาไปลงแข่งขันในหลายๆรายการนะคะซึ่งก็ปรากฏว่าเด็กๆนักศึกษาของเราก็ได้รับรางวัลไปคว้ารางวัลมากันหลากหลายประเภทเลยทีเดียวค่ะเริ่มต้นจากรางวัลระดับโกลด์นะคะเป็นเหรียญทองค่ะก็จะมีการแข่งขันประเภทการสอนกลุ่มสาขาวิชาทั่วไปในรูปแบบการสอนแบบไฮบริดค่ะแล้วก็การแข่งขันประเภทการสอนกลุ่มสาขาวิชาอุตสาหการการผลิตและก็การเชื่อมนั่นเอง ต่อกันที่รางวัลเหรียญเงินค่ะก็จะได้รับรางวัลในการแข่งขันประเภทการสอนกลุ่มวิชาไฟฟ้าค่ะ อิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็โทรคมนาคมการแข่งขันประเภทสร้างสื่อประกอบการเรียนการสอนนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ค่ะแล้วก็การแข่งขันประเภททักษะการนำเสนอ Robot Contest 2023 ส่วนรางวัลเหรียญทองแดงเราก็ได้รับเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นในการแข่งขันประเภทการนำเสนอผลงานนวัตกรรมวิจัยในชั้นเรียนการแข่งขันประเภทการสร้างสื่อ คลิปวิดีโอนะคะวิดีทัศน์แล้วก็แอนิเมชันด้วยแล้วก็เป็นการแข่งขันประเภททักษะ การปฏิบัติ Robot Contest 2023 นะคะก็ได้โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มาครองค่ะแล้วก็รางวัลสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรางวัล Popular Vote นะคะก็จะเป็นการแข่งขันประเภทการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพื้นบ้านแล้วก็รีวิวประกอบเพลงค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะที่ไปคว้ารางวัลมาในครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าไปคว้ากันมาหลายรางวัลทีเดียวนะคะเพื่อเป็นชื่อเสียงให้กับตัวน้องๆเองนะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราอีกด้วยค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ